เรียนเชิญท่านเลขา เรียนเชิญคณะนางรำแม่บ้าน เรียนเชิญกองทุนหมู่
ผู้ที่นำพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัยนะครับ ลำดับที่หนึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลนาเชือกคณะผู้บริหารทุกคน นายทำนองแก้วศรีมาพรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาเชือกสิบตำรวจผอ.ศศิธรพลโคกกอง กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนำโดยผอ.กันกนกโคไมดรพิเศษเสนาวงศ์ผู้บริหารบริษัทเทสโก้คอนซัลท์จำกัดสสพรากรพิมพนิษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตสองพรรคเพื่อไทย
มอบให้กับหน่วยงานต่างๆ โรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ครับพร้อมพัดลมหนึ่งตัวครับ เรียนเชิญครับ ผ้าบังสุกุล พี่น้องที่เคารพครับ การทอดผ้าบังสุกุลในวันนี้ เจ้าภาพจะเตรียมไว้จำนวนสองชุด ชุดที่แรกจะเรียนเชิญพี่น้องขึ้นทอดผ้า จำนวน สี่สิบหก ผืน และจะกราบนิมนต์บัดนี้ทุกฝ่ายพร้อมจะขอประกอบผู้วางผ้าเรียนเชิญครับ
วันนี้คณะเจ้าภาพได้จัดเตรียมให้ถือว่าผู้ที่ขึ้นไปวางไปทอดผ้าบางสกุลนั้นเป็นตัวแทนของท่าน คุณ คุณแม่รัศมีคำแท่งน้องสาว คุณแม่พิสมัยพุทธาน้องเขย คุณเกศ แห่งมิตรบุตรเขย องค์การบริหารส่วนตำบลนาเชือก พรชัยปัญญาเซ็นเตอร์จำกัด จากอำเภอบางพลีสมุทรปราการเป็นญาติที่เกี่ยว คุณยายอุทิศกำแหงมิตร คุณจังหวัดกาฬสินธุ์ คุณแม่บุญเกี่ยวดองกัน จากบ้านหนองบัวตำบลโนนสะอาดอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์
ทางนี้แม่แม่แม่ทางนี้
คุณครูเฉลียวภูสมนึกตัวแทนโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านนาแก
ได้ใส่รองเท้ามาอยู่บ่ เออบ่ใส่ยางรองเท้านี่ไป
ออนภูคานา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาเชือกหมู่ที่สิบสองบ้านโนนสวรรค์ คุณพ่อสุขใจ หา คุณคุณแม่ ทองชัยศิลป์ และกระผมนายปิยโชติสายวงศ์นักวิชาการจัดเก็บรายได้องค์การบริหารส่วนตำบลนาเชือก
ครับสำหรับคนสุดท้ายยืนอยู่ข้างบนนะครับไม่ต้อง
ยาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัชชิต
ชุดที่สองขอเรียนเชิญท่าน เป็นตัวแทนขึ้นชักผ้า